สวัสดีครับนี่ก็คือการ test Taser นะครับ หมุนฝาข้างหน้านะครับ ทุกตัวก็จะคล้ายๆกันนะครับ มีการเปิดแล้วก็เทออกมา บางตัวก็ไม่ต้องเทนะครับ บางตัวก็กดตรงนั้นได้เลย อย่างตัวนี้เปิดเสร็จปุ๊บถ้าจะใช้งานนะครับ กดสวิตช์เปิด อ่า ถ้าดังติ๊ดๆนี่ปิด กดอีกครั้งหนึ่ง ติ๊ดนี่คือเปิดนะครับ เวลาเปิด ก็ลักษณะแบบนี้ นี่ปึ้งเวลายิงก็เรายิงลูกกระสุนผ่าน Taser นะครับ มันก็จะกระจายแสงออกแบบนี้นะครับ เหมือนแฟลชนะครับเหมือน flashbang นะฮะที่ออกทางปากลำกล้องนะครับอ่ะวิธีใส่วิธีการใส่กลับนะวิธีการใส่กลับก็นี่ครับ พอเปิดแล้วถ้าเราจะใช้งานใช่ไหมครับเราก็สอดเข้าไปในตัว Taser นะครับ เก็บเสียงแล้วก็ปิดฝาหมุนฝาให้มัน นี่ครับหมุนฝาให้มันอ่ะอีกด้านหนึ่ง อย่างรุ่นนี้มีสองสีนะครับ มีสีทราย ขนาดสี่นิ้วนะครับ มีสีทรายกับสีดำอันนี้ก็จะใส่กับพวก เอ็ม โฟร์ นะครับ แล้วก็เรามีตัวที่ ถ้าเป็นทรงนี้ก็มีนะครับ แล้วก็มีตัวนี้ตัวเล็กๆก็มีนะครับ มีหลายแบบนะครับ Taser ที่ร้านนะครับ ถามมาได้ทาง inbox นะครับ ขอบคุณครับ